สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ พบกันอีกครั้งครับคลิปนี้ส่งท้ายสำหรับหุ้นภาคเช้าภาคบ่ายหุ้นภาคบ่ายนะครับเจอกันอีกที3รัฐนะครับขอแก้มือ3รัฐครับ แล้วก็ก่อนแก้มือมาฮั่งเส็งบ่ายก่อนแล้วกันนะ <laughs> ฮั่งเส็งเมื่อเช้าก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามนะครับ ถ้ามาทุกช็อตครับ ทั้งตัวเจาะตัวเน้นตัวอะไรโอ้โหสารพัดมา4เด้งครับเอายิง4เด้งนะถ้าใครเด้งก็4เด้งถ้ารูดจะ3เด้งเพราะว่ารูดตัวเดียวนะแต่ถ้ารูด2ตัวเจาะด้วย4เด้งนะครับรวยไปครับ รำคาญเสียงเขียด ฮั่งเส็งบ่ายมาวิเคราะห์มาฟังการวิเคราะห์อย่างคร่าวๆนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูครับไม่ต้องสารแหนเข้ามาดูนะครับ นะไอพวกคอมเมนต์แบบทะโลโถทิมอ่ะผมไม่ต้องการให้ใครอวยครับนะผมไม่ต้องการให้ใครอวยและผมไม่ต้องการให้ใครกวนบาทาแล้วกันนะ <laughs> นะผมวางเลขฟรีๆนะครับผมไม่ได้เก็บรายเดือนผมไม่ได้มีอะไรเลยผมวางให้เป็นแนวทางนะครับเนาะจะตามหรือไม่ตามสุดท้ายมันเรื่องของคุณนะครับโอเคครับฮั่งเส็งบ่ายเด่น80ครับ จ่อครับ80 00พิจารณาก่อนตามนะครับ08 72 18 62 68 12ร้อยมัด0ครับ ถามว่าทำไมถึงเอาชุดนี้เอาง่ายๆเลยฮั่งเส็งวันจันทร์180บากบ่ายนะครับ180เมื่อวานนี้800วันนี้จะเป็น80อะไร นะครับอาจจะเป็น808หรือ800นี่ก็เป็นไปได้นะครับติดเบิ้ล88 88ไป1หางครับโอกาสที่เบิ้ลจะเป็นไปได้นะครับ ติด88ไป1หางนะครับถ้าใครเข้ามาแคปก็ช่วยไม่ได้ <laughs> จะไม่เห็นจะไม่รู้นะครับเลขดูเหมือนเยอะครับแต่มันจะวนอยู่ไปแค่นี้เน้นถามว่าเน้นอะไรผมเน้นไปที่ชุด0ชุด8แล้วกันนะครับเนาะใช่ไอ้62 72 12อะไรเนี่ยท่านพิจารณาดูว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ส่วนตัวผมเน้นไปที่ชุด8ชุด0นะครับโอเคเข้าใจตรงกันนะมันจะได้ดูไม่เยอะครับเน้นไปที่ชุด0ชุด8อย่าลืม88นะพิมพ์ไปด้วยก็ได้เดี๋ยวหาว่าใจร้าย นี่แป๊บดูตารางแป๊บนึงครับ98ก็สวยนะ เอา88เนี่ย ครับประมาณนี้ครับเพราะมันพี่น้องเช้าปิดพี่น้องบนล่างอ่ะพี่น้องบนล่างพี่น้องของ8ก็คือ9878อันยังไงดีเนี่ย แต่ชอบ08ครับ088 089เป็นไปได้นะครับ087เป็นไปได้เนาะติดไปครับ087 088 089เข้าใจตรงกันนะครับ087 088 089ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ